Position แบบหนึ่ง
เอออ่ะทอดไงพรุ่งนี้
นะครับในอุตสาหกรรมนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรามองอุตสาหกรรม retail เราก็จะได้กว้างขึ้น
กล้วยตาก
นะครับอันนี้ก็คิดว่า เรื่องหุ้นเนี่ยมันไม่ได้มีบอกว่าเรียนแล้วอันขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองอย่างชัดเจนจริงๆนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยก็ต้องไร้กระบวนท่าถูกไหมข้อมูลมาแบบไร้กระบวนท่านะผมก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะครับที่มาร่วมในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็เป็นนักเรียนที่ดีมากก็หวังว่าจะมีความสุขสนุกสนานนะครับได้รับความรู้กลับไปนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญในทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตการลงทุนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ชมทางบ้านนักเรียนทางบ้านนะครับที่ติดตามรายการนี้โดยตลอดแล้วพบกันใหม่ซีซั่นหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นการเรียนตอนสุดท้ายที่ครบทุกรสชาติเลยนะครับ นั่นทำให้เราเห็นว่าการลงทุนนั้นต้องมีพื้นฐานที่ดี มีเครื่องมือในการช่วยเหลือที่เหมาะสม ต้องติดตามข่าวสารข้อมูลทั้งภาพรวมและข้อมูลของหุ้นที่เราติดตามหรือลงทุน รวมถึงปัจจัยต่างๆ อีกมากมายที่จะทำให้การลงทุนประสบความสำเร็จนะครับ และทั้งนี้ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับแนวทางการลงทุนของตัวเราเองด้วยครับ ซึ่งรายการของเราเพียงต้องการให้คุณผู้ชมมีพื้นฐานที่ดีของการเป็นผู้ลงทุนคุณภาพนะครับ และหวังว่าทั้งหมดที่ได้นำมาสอนนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนทุกๆท่านนะครับสำหรับรายการห้องเรียนนักลงทุนซีซั่นที่ ห้า นี้ต้องขอลาไปก่อน
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
มาม่าก็อยากกินนมข้น
คนหนึ่งที่โรงพยาบาลเอกชนโดยใช้ประกันสุขภาพของตัวเองนะคะหลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยมีอาการปวดท้องมีไข้สูง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์อาการแย่ลงกว่าเดิมและยังพบปัสสาวะไหลออกมาตลอดเลยคุณหมอบอกว่า ไข้เทียมจากการผ่าตัดยังสรุปหาสาเหตุไม่ได้ ต่อมา สี่ มีนาคมเธอตัดสินใจย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลอีกแห่งหลัง ซี ที สแกน
เล
นี่มันเสียงด่านี่นะ
คุณหลีเสียงทำไมอ่ะ
เอากดไม่ได้ อะไรอะ
เสียเอ้ย
หลีเสียงลูก
หนูดีให้เขาเลย
อืม
คุณปิด stop
พรุ่งนี้แกไม่เข้ามาแล้วใช่ไหมเออแม่จะได้ไป
ปิด stop
จะไปหาลุงเทียน